มีเงินเก็บ หนึ่งล้านบาทได้ตั้งแต่คุณยังอยู่ในวัยเรียน ถ้าคุณทำสามข้อดังต่อไปนี้นะครับ save โพสต์นี้เก็บเอาไว้เลยนะครับ ถ้าเกิดคุณยังเป็นนักศึกษาอยู่ในวัยเรียนนะครับ คุณจะได้รู้จักวิธีการหาเงิน หนึ่งล้านบาทได้ตั้งแต่คุณยังอยู่ในวัยเรียน แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับที่มีลูกอยู่ในวัยเรียนนะครับ แชร์โพสต์นี้ให้เขารู้ครับ ลูกคุณจะได้มีทักษะการเงินติดตัวตั้งแต่อายุยังน้อยครับผม ข้อที่หนึ่งนะครับต้องรู้จักเก็บเงินสม่ำเสมอ เริ่มเก็บตั้งแต่ปีหนึ่งเลยนะครับ แค่เดือนละพันหรือ สองพัน ก็ตาม ผ่านไป สี่ ปีคุณก็มีเงินหลักแสนแล้วครับ ถ้าคุณเอาไปลงทุนต่อยอดก็จะยิ่งงอกเงยเข้าไปอีกครับ และข้อที่สองครับรู้จักหารายได้เสริมครับ อย่ารอให้เรียนจบแล้วค่อยทำงานครับผม ขายของออนไลน์ก็ได้นะครับ เป็นฟรีแลนซ์เขียนงานแปลภาษาออกแบบนู่นนี่นั่น แล้วใช้ เอ ไอ ช่วยเดี๋ยวนี้ทำได้สบายๆเลยครับ หรืออาจจะเป็น TikToker YouTuber Content Creator หารายได้เสริมจากแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ทำต่อเนื่องนะครับ อาจจะกลายเป็นเงินก้อนหลักล้านได้ก่อนเรียนจบเลยก็ได้ โดยเฉพาะยุคปัจจุบันนะครับ มีอาชีพนายหน้า TikTok หรือ Affiliate ของแพลตฟอร์มต่างๆ อันนี้ช่วยได้มากเลยทีเดียว และอย่างที่สามครับ ลงทุนในสิ่งที่งอกเงย อันนี้สำคัญมากนะครับ เก็บเงินเฉยๆ โตช้าไม่ทันกินแน่นอนครับ แต่คุณต้องรู้จักทำให้มันงอกเงยด้วยครับผม คุณต้องเอาเงินที่คุณเก็บได้นั้นเนี่ยไปลงทุนให้เงินมันทำงานแทนเราครับ ใช้พลังของดอกเบี้ยทบต้นช่วยครับ เงินคุณจะโตได้เป็นหลักล้านได้ภายในระยะเวลาไม่กี่ปี ไม่ว่าจะลงทุนในกองทุนรวม กองทุนหุ้นปันผลนะครับ ดัชนีรวมของตลาดหลักทรัพย์แบบนี้เป็นต้นนะครับ ลงทุนในคอร์สในความรู้ต่อยอดเป็นเงิน นักศึกษาที่เริ่มต้นลงทุนเร็วนะครับ จะได้เปรียบเพื่อนรุ่นเดียวกันนะครับ ไปหลายปีเลยทีเดียวนะครับ หลายคนนะครับรอให้เรียนจบแล้วค่อยหาเงิน แต่จริงๆแล้วนะครับ ถ้าเริ่มเก็บบวกทำรายได้เสริมบวกลงทุนตั้งแต่วันนี้นะครับ เงินล้านแรกเกิดขึ้นได้ไม่ยาก ตอนนี้นะครับโค้ชบีมีคอร์สสอนการเงินสำหรับครอบครัวนะครับ ให้พ่อแม่นะครับเก็บเงินล้านให้ลูกตั้งแต่ก่อนอายุ ยี่สิบ หรือให้นักศึกษานะครับสามารถมีเงินหลักแสนหลักล้านได้จริงๆนะครับ ถ้าเอาเงินไปลงทุนแบบถูกวิธี ซึ่งคอร์สคอร์สนี้นะครับเป็นคอร์สสอนสดเจอตัวโค้ชบีจับมือทำวันเดียวจบทำเป็นเลยนะครับผมกดตามมือถือตาม step by step ได้เลย แทนที่คุณจะเอาเงินไปฝากไว้กับธนาคารดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอาไปฝากไว้ที่ที่ถูกทิศถูกทางที่ออกดอกออกผลได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยไม่รู้วิธีการเหล่านี้ครับ ได้แต่ฝากเงินเก็บธนาคาร ผ่านไป ยี่สิบ ปีนะครับ ได้ดอกเบี้ยแค่ สองหมื่น สามหมื่น เท่านั้น มันใช่เหรอแบบนี้ไม่ใช่แน่นอนครับ ถ้าคุณอยากมีเงินหลักล้านคุณต้องรู้จักพลังของดอกเบี้ยทบต้นครับ ซึ่งโค้ชบีจะสอนในคอร์สคอร์สนี้แหละ คอร์สนี้นะครับจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคมกับแอดมินโค้ชบีเพิ่มเติมได้เลย คอร์สนี้โค้ชบีรับจำนวนจำกัดเท่านั้นนะครับผม ถ้าสนใจให้ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียด
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับ
ก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผม
โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์